สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมษครับนะดวงรายปักษ์ครับ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ และอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ชาวลัคนาราศีเมษโหดวงดวงปังจริงๆอ่ะ ลัคนาเมษนี่คือลัคนาเมืองไทยเนี่ย ที่ผ่านมานะ เห็นไหมหลังสงกรานต์ เป็นไงชื่อเสียง ข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> โอ้โห มา เนี่ยดังจริงๆเพราะอะไรดาวพระอาทิตย์กุมลักษ์ไงดาวอาทิตย์เนี่ยปุตตะปุตตะคือสิ่งใหม่ๆใช่ไหมสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้วเป็นมหาอุด ยิ่งใหญ่ นะลัคนาราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟดาวอาทิตย์นั้นเป็นต้นกำเนิดแห่งพลังงานโคจรเข้ามาเป็นมหาอุด ไอ้ร้อนมันก็ร้อนล่ะครับนะแต่ร้อนแล้วเราต้องเอาให้อยู่นะสิ่งดีๆมันก็เข้ามาในชีวิตเพราะธาตุไฟนั้นเป็นธาตุแห่งพลัง ธาตุแห่งชื่อเสียงนะธาตุแห่งความมุ่งมั่นและชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยอย่างที่บอกดาวประจำตัวคือดาวพระอังคารกล้าแข็งขยันทายอังคารอังคารอยู่ไหนอยู่ภพลาภะ นี่เห็นไหม ตัวเองอยู่ในเรือนโชคลาภอ่าเป็นตำแหน่งที่ดีและได้ตำแหน่งดีด้วยอุจจพิมุขนะครับอุจจพิมุข ดาวพฤหัสอ่าเดี๋ยวก่อนนะอังคารอยู่ในบ้านราหูเห็นไหมราหูก็มาอยู่ในลัคนาราศีเมษเขาแลกเรือนเกษตรกันนี่ เขาแลกบ้านแลกเรือนแลกเกษตรกันและอังคารราหูเป็นดาวธาตุลมแลกบ้านกันอยู่ เพื่อนกันนะก็ถือว่าไม่เสียหายครับตรงนี้ถึงแม้ว่าราหูทับลัคทับอะไรเงี้ยคนเขาจะบอกว่าโอ้โหมันมันน่ากลัวนะดาวราหูแต่จริงๆแล้วเป็นไงเห็นไหมราหูมาจากภพลาภะมาทับลัคนาเนี่ยเห็นไหมชื่อเสียงความสำเร็จมันมาด้วยแต่ต้องบริหารจัดการให้ดี แค่นั้นเองนะครับแต่โชคลาภความสำเร็จนั้นลัคนาราศีเมษมาเต็มครับถือว่าตำแหน่งที่ดีจริงๆนะครับอ่ะทีนี้ ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสตกวินาศ ภพวินาศก็น่ากลัวถูกไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยพฤหัสมาอยู่ภพวินาศเนี่ยเปรียบเสมือนหนุนหลัง ดาวพฤหัสเป็นดาวดีมีคุณธรรมมาเป็น backup ให้ท่านเพราะว่าเขาเป็นเกษตรไงครับ ดาวพฤหัสเขาไม่ได้มาเขาแบบธรรมดาเขามาแบบเป็นเกษตรมีความมั่นคง ความมั่นคงเนี่ยหนุนหลังไว้ฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษมุ่งมั่นตั้งใจเดินหน้า ไม่มีถอยหลังดาวพฤหัสคือดาวผู้หลักผู้ใหญ่ดาวครูบาอาจารย์มาซ้อนอยู่ข้างหลังนะและเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้คือผลักดันมีความมั่นคง ทำเพียงแต่ว่าทำอะไรเนี่ยต้องมีความคิดให้รอบคอบ อ่ามีความคิดให้รอบคอบมีเขาเรียกว่ามีสติปัญญาในการที่จะแบบเขาเรียกว่าสติปัญญาดาวแห่งสติปัญญานั้นอยู่ข้างหลัง ผลักดันให้การก้าวไปข้างหน้าก้าวไปแบบไม่ประมาท นะแล้วก็ยิ่งมีดาวเกตเข้ามาส่งเสริมเข้าไปอีกนะดาวเกตเข้ามาส่งเสริมเข้าไปอีกดาวเกตนี่ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เข้ามาหนุนหลังแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการดีนะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอก เพื่อความสบายใจ สวดมนต์ไหว้พระทำบุญตักบาตรนะสำหรับท่านที่นับถือศาสนาอื่นใดก็ปฏิบัติ ศาสนกิจ ตามหลักศาสนาของท่านที่ถูกที่ควรจะเป็นผลดีนะครับดาวพฤหัสก็เป็นดาวครูบาอาจารย์คุณธรรม ความดีงามและศาสนาเมื่อมีดาวเกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไปเสริมหนุนหลังเข้าไปอีกอันนี้ก็ถือว่าดีครับนะแล้วก็จะสังเกตหน่อยนึงก็คือ จะฝัน นะดังนั้นเนี่ยแหละทำจิตให้สงบนะทำจิตให้สงบทำจิตให้ปล่อยวาง นะ สวดมนต์ไหว้พระหรือไหว้ทำก็เรียกว่าก่อนนอนเนี่ยทำจิตให้สงบแล้วก็หลับฝันดีไปเนี่ย จะมีสิ่งดีๆบังเกิดนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ดาวศุกร์ดาวการเงินโคจรเข้ามาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนวินาศ คำว่าการเงินตกวินาศเนี่ยแปลตรงๆก็คือเงินน่ะมันมีการจ่ายมีการสูญเสียไปเพราะวินาศก็แปลว่าเสียหายถูกไหม แต่ด้วยความที่ดาวพฤหัสมันไปเกษตรอยู่มันไม่ไปไหน <laughs> อย่างที่บอกอะแบ็คหลังดีอุดหลังดีนั้นเป็นลักษณะของหาเงินได้เยอะแล้วมีการเก็บ เก็บ นะมีการเก็บที่ดีเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเขาถึงบอกว่าดาวเจ้าเรือนอริ มรณะหรือวินาศ ถ้าเป็นเกษตรแล้วเนี่ยพลิกร้ายกลับกลายเป็นดีนี้ดาวศุกร์คือดาวการเงินโคจรเข้าไปอยู่ในราศีมีนเนี่ยเป็นมหาอุด อุดแบบไหนอุดแบบเยอะ นะอุดแปลว่าสูงส่งแปลว่ามาก งั้นโคจรเข้าเรือนวินาศเนี่ยแปลตรงๆเลยครับ สามารถเก็บเงินได้มากมาย ช่วงจังหวะนี้นะ เก็บดีกว่าใช้ หาเงินได้หาเงินดีหาเงินเก่ง แล้วก็ต้องเก็บเก่งด้วยนะครับเก็บเพื่อเขาเรียกว่ามองไปข้างหน้าอนาคตนะเป็นช่วงจังหวะเก็บเงินเก็บทองอ่ะนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะการเงินดีนะครับการเงินดีเดินทางก็ยังเขาเรียกว่ามั่นคงเพราะดาวการงานครับดาวพระเสาร์ก็เป็นเกษตรมีความมั่นคงการงานของท่าน เป็นการงานที่ต้องรับผิดชอบเยอะทำงานกับคนหมู่มากนะ ลัคนาราศีเมษฉะนั้นเรื่องการงานก็ถือว่ามั่นคงการเงินถึงได้ดีแล้วมีโอกาสเก็บได้มากๆและคำว่าวินาศเนี่ยนอกจากแปลว่าเสียหายแปลว่าเบื้องหลัง นะอาจจะมีการเก็บเงินยักย้ายถ่ายเทอะไรต่างๆนานาถือว่าเป็นการดีนะและที่สำคัญอีกความหมายหนึ่งคือคาดไม่ถึง <laughs> นี่ดาวการเงินก็คือดาวพระศุกร์มันเป็นมหาอุดอยู่ในภพวินาศแสดงว่ามีโอกาสได้เงินมากแบบคาดไม่ถึงเห็นไหมและดาวอื่นๆก็ส่งผลดีในดวงชะตา ฉะนั้นเรามาดูซิว่าสองพฤษภาคมเนี่ยนะ โชคลาภจะเป็นยังไง เอาง่ายๆก่อนอื่นเลยดาวประจำตัวอยู่ในเรือนโชคลาภดาวโชคลาภมาอยู่ในเรือนตัวเองเห็นไหมแล้วสลับเรือนเกษตรอันนี้มันดีแล้วล่ะชาวลัคนาราศีเมษ สองพฤษภาวันจันทร์ครับ วันจันทร์ใช่ไหมบริวารอายุเดชสีดาวเสาร์เป็นสีนะเสาร์เป็นไงเป็นเกษตรอีกแล้ว ให้คุณนะแล้วก็วันจันทร์ วันที่สองพฤษภาเนี่ยผมวางดาวจันทร์ไว้แล้ว อยู่ที่ราศีพฤษภ ดาวจันทร์เป็นมหาอุด เยอะ <laughs> อุดแปลว่าสูงส่งงั้นดาวจันทร์เนี่ยอยู่ในเรือนการเงินแล้วเป็นมหาอุด ดูแบบว่าโชคลาภประจำวันอย่างเงี้ยก็ต้องดูดาวพระจันทร์นะดาวพระจันทร์อยู่ในภพการเงิน แล้วเป็นมหาอุดด้วย อ่ามีลุ้นครับนะสองกับเจ็ดมีลุ้นนะเรียกว่าดาววัน ดีเป็นมหาอุด ดาวสีประจำวันก็เป็นเกษตร เออตำแหน่งนี้ถือว่าค่อนข้างโอเค นะครับแล้วก็ ผมชอบภพวินาศนะเนี่ยวินาศแบบนี้มันดีเพราะว่าวินาศเป็นเกษตรฉะนั้น ห้า หก เก้านี่ถือว่าเป็นดาวดีที่ให้คุณในดวงชะตางั้นชาวลัคนาราศีเมษ ลุ้นได้นะครับลุ้นได้วันที่สองพฤษภาคมเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยมีดวงเพราะดาวพระจันทร์เนี่ยมาจากภพพันธุหลักทรัพย์ นี่มีหลักทรัพย์ใช่ไหมและหลักทรัพย์มาอยู่ในเรือนการเงิน แล้วเป็นมหาอุดมีความสูงส่งเข้มแข็ง เนี่ยแล้วดาวศุกร์ก็โยกกับชุดเนี้ยพฤหัสเกต ศุกร์เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเป็นเป็นเป็นมุมโยกถึงกันฉะนั้นสวยงามครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเอาเป็นว่าสองพฤษภามีลุ้น แล้วก็อย่าลืมนะอย่างที่บอกเกณฑ์การเงินดีอยู่แล้วนะดาวการเงินเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนวินาศก็เรียกว่าตีความหมายได้สองอย่างคาดไม่ถึง นะใช้จ่ายอะไรก็ระมัดระวังนิดนึงเพราะความว่าวินาศมันก็แปลว่าต้องจ่ายต้องเสียออกไปนะก็เปลี่ยนจากจ่ายเป็นเก็บ เพราะว่าวินาศมันก็แปลว่าเบื้องหลังแปลว่าซ่อนแปลว่าลับ เราก็ต้องเล่นตามดวงอย่างเงี้ยนะเพราะว่าความหมายเนี่ยมันห้าสิบห้าสิบมันตีความได้สองความหมายฉะนั้นเราก็ตีความหมายเป็นว่าเออจากที่มันต้องจ่ายต้องอะไรเก็บ นะเก็บสะสมนะครับบัญชีนะมีบัญชีอยู่อย่างเงี้ยกระจายกระจายออกไปหรือเอาไปลงทุน เอาไปลงทุนแบบระยะยาวนะไม่ใช่ลงทุนแบบเสี่ยงรายวันนะ ลงทุนแบบระยะยาวแล้วเราก็เหมือนกับว่า ลืมไปเลยอ่ะเปิดกองทุนอาจจะลงทุนในสิ่งต่างๆอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรต่างๆนานาที่เป็นเรียกว่าเอาเงินไปฝากไว้นานๆอันนี้ถือว่าดีนะครับชาวลัคนาราศีเมษอ่ะ ก็หนึ่งถึงห้า หนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาเนี่ยถือว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยโอเคเลย ดวงชะตา มีโชคลาภวันที่สองมีโชคลาภนะแล้วก็ภาพรวมดวงเนี่ยถือว่าดีเข้มแข็งการงานมั่นคงการเงินมีโอกาสได้เงินเยอะ นะครับตัวเองก็ประสบความสำเร็จโชคลาภดาวโชคลาภกับดาวตัวเองสลับเรือนกันสวยงามครับชาวลัคนาราศีเมษรู้อย่างนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับมุ่งมั่นตั้งใจ ปฏิบัติตัวไปตามลักษณะการดำเนินชีวิตของท่าน ดำเนินชีวิตแบบไหน กล้าแข็งขยันมุ่งมั่นตั้งใจไปให้ถึงยอดเขานี่ตามลักษณะของแกะนะแกะของราศีเมษไม่ใช่แกะแบบ เเดินอยู่ตามทุ่งหญ้ารอหมาป่ามากินนะ <laughs> เข้าใจไหม เมษเนี่ยก็แกะภูเขาปีนภูเขาเป็นแกะนักสู้ นะต้องต้องไปหาหญ้าที่มันขึ้นอยู่บนยอดเขา อุดมสมบูรณ์ชาวลัคนาราศีเมษเป็นลักษณะนี้แล้วก็อย่างที่บอกลัคนาราศีเมษเป็นราศีประเภทสัตว์สี่เท้าปัสสาวะราศี ประสบผลสำเร็จ ต้องทำงานครับ <laughs> นะต้องทำงานแล้วสิ่งต่างๆที่จะได้มาในชีวิตมันก็มาจากการทำงานทำงานหนักด้วยไม่ใช่ทำงานธรรมดานะชาวลัคนาราศีเมษอย่างที่บอกเป็นดวงที่ต้องรับผิดชอบ ต่อคนหมู่มาก นะเหมาะกับพวกข้าราชการ พนักงานอะไรต่างๆนานารวมทั้งเจ้าของกิจการก็จะเป็นลักษณะสินค้าที่ ขายให้กับคนหมู่มากฉะนั้นมีโอกาสอยู่แล้วลัคนาราศีเมษร่ำรวย นะครับก็ขอให้โชคดีประสบผลสำเร็จ ครึ่งเดือนแรกของพฤษภาคมดวงดีครับ มุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งที่สำเร็จสมหวังได้ดั่งใจปรารถนาครับนะและสองพฤษภาก็มีลุ้นด้วยนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวอัปเดตครึ่งเดือนหลังในคลิปถัดๆไปครับสวัสดีครับ